ครับก็สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Welcome to Chinjang Channel ในวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเซิร์ฟ sg.lbsg55 นะครับคือ sg55 นั่นเอง นะครับผมในวันนี้ครับเราก็จะมาอันนี้ก็เป็น texture pack นะครับ ที่เอามาจาก MC Master นี่แหละ ไหนวะ SG55 ครับผม ส่วนมากก็จะเล่น SG นะครับ แล้วก็ทับ ไม่ต้องปิดหรอก I G I S G R 2556 255656 โอเค ถูกต้อง เข้าป้ายนี่เลย ออก SGIV คือ SG5 30 วิไม่ต้องอะไรหรอกครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ อ่าฮะ สวัสดีวะ สวัสดีวะ 4 3 2 1 ไปเลย What โอ้ ชุดเกาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นชุดเกาะสีขาวแบบนี้ มันเป็นเกี่ยวกับ texture pack ใส่ไปก่อนเธอชุดหนังอะแต่ตอนอุ้ยพอดีมีดาบ นึกว่าไม่มี โอ้กำลังจะหนี ไอ้บ้า ไปค่ายนู่นเรียน แกใช่ไหม <laughs> นั่นแหละมันตีคนได้ละ ตีแป๊บ มาแหลกหรือกูแหลก K G G W P X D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  Go sauce นี่แหละแม่งตีสลับอันนี้ เห็นคนเห็นคน What มึงถือดาบ ถือดาบนี้กูเห็นเนี่ยนะ พี่มึงเหรอ อย่า กูมันแฮกเปล่าแฮกเปล่า ตายแล้วเว้ย ชิบหาย ชิบหาย เออ โอ้ GGWP โอเค อันนี้กางเกงเหล็ก โอเค หมวก ชุด ปะ โอ้เกือบตาย What the fuck ฟูนี้ก่อนแล้วก็แล้วกัน ฟูมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ทีมเหรอ ทีมเหรอ ทีมแน่นะ นี่ไป เฮ้ยพวก โอเค เรามีทีมนะครับหนึ่งคน ไปไหนต่อพวกอย่าฆ่าเรานะ สวัสดี โอเคครับ part นี้เรามีคลิปเป็น ไทยแลนด์นะครับ แม็กไทยแลนด์นะครับ เป็นทีมเรานะครับ ครั้งแรกที่เรามีทีมนะฮะ ตรงนู้นมีกล่อง ชิบหาย What ตอนนี้เราฟูอันนี้แล้วนี่นา โอ้ย อันนี้ก็ส่งมาจังเลย แอบเพื่อนแอบเพื่อน เดี๋ยว ทิ้งอันนี้ก่อนพวก ใจะยินพวก ขวานเอามา ไม่ต้องหรอก ไปไหนต่อ ไปไหนต่อพวก ไปไหนต่อ โอ้พวกไม่มีธนูเว้ย เชิดไว้เชิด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  ไปไหนต่อ ล่าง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  ล่างหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัว เฮ้ยธนูโบ ป่ะ ยอกูจะฆ่ามึง GGWPX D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  แม่งพูดไม่เร็วเหมือนพี่ซีลอส ซีโร่หรือซีโร่วะ น่าจะซีโร่นะฮะ รักเธอฉันจะอยู่ คือพวก จีมาก จังหวะนี้ WP มาก บอกเลย ไปแจ็คเอามาพรื้ ไม่รู้เหมือนกัน What? What? ฉันจะบอกอะไรนายนะ I am อัดคลิป GG รองเท้าเหล็ก Iron Boot ครับ อ๋อ แม่งเอ้ย คนมาก็ไม่บอก ไอ้บ้า ปล่อยอยู่ตรงนี้คนเดียวทำไมอะหนูกลัว What? ลุงจะเอาลุงจะเอา เออ วู้ GGWP ตายจะตายจะตายตายตายแล้ว ยืนจัดของอยู่ดีๆมาหาเรื่อง และไอ้นั่นมันตายเลยใช่ไหม ไม่ อาจจะ ทักมาอยู่ได้ พิมพ์แม่งเลยคุยอะไรกันเอา โอ้โห
เองเครื่องซักผ้าแม่ละเอง
ครับ เอาเนี่ย ก็แม่เรียกก็เลยตาย